มาเขาให้ โอ้โห ด้วย lead red นะครับผมทำให้ อาร์คลมผู้ที่เป็น red 100เกาะแตกแล้วก็โดน Phoenix ฆ่า แล้วมันก็ยังยิงไม่หยุด สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่าน กลับมาพบกับผม NutYo ในเกม Summoners War Sky Arena ครับ และในวันนี้ผมก็จะมารีวิวน้อง Tesarion นะครับผมหรือว่า Ifrit ไฟนั่นเอง ก็เป็นตัวที่มี skill ที่น่าสนใจอย่าง Oblivion หรือว่า skill ลืมเลือนนะครับทำให้บล็อก Passive Skill ของฝั่งตรงข้ามได้ ก็จริงๆแล้ว monster ที่มี skill นี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ และอย่างตัวนี้สามารถหาได้ทุกคนจากใน Guild War นะครับผม เพื่อนๆสามารถสะสมแต้มกิลเพื่อเอาไปแลกน้องได้นะครับ ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดู ใครที่ยังไม่รู้นะ แต่ว่าก็อาจจะต้องใช้ดวงหน่อย เพราะว่าน้องจะสุ่มมาเป็น3ธาตุอาจจะเป็นน้ำลมหรือว่าไฟนั่นเอง ซึ่งสามารถหาซื้อได้ ทุกๆสัปดาห์นะครับ จะได้ 20 ชิ้นส่วน แล้วถ้าเก็บครบ 100 ชิ้นส่วนจะสามารถเอาไปแลกได้ 1 ตัว แล้วก็จะมีการันตีคือถ้าเราแลกไป 5 ตัวแล้วยังจะไม่ได้น้องอีก ก็มีให้แลกใน Achievement นะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ดวงซวยก็ประมาณครึ่งปีนะครับ 25 สัปดาห์ ใช่ป่ะ ประมาณ 25 สัปดาห์ถึงจะได้น้องอีฟิตไฟไปนะครับผม แต่ถ้าใครดวงดีเปิดได้ตั้งแต่ตัวแรกก็สบายครับผม เก็บแต้มกิลใช้แต้มกิล300 อันต่อ1ต่อ 10 ชิ้นนะครับผม ก็รวมๆแล้ว 3,000 โอเคสำหรับน้องอีฟิตไฟจะทำอะไรได้บ้างใส่ rune ยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับผม เริ่มจากเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อน นี่ จริงๆแล้วอีฟิตไฟเนี่ยมันเป็น เหมือนตัว damage เดียวๆ ซึ่งได้รับการพัฒนามาทำให้มันอึดถึกทนมากขึ้นนะครับ ด้วย passive skill แล้วก็ยังยิงแรงสุดๆด้วย โอเคครับผม อันนี้คือ rune ในที่ใช้งานในพวก PVE ทั่วไปนะครับผม แต่ใน rune ใน RTA เนี่ยจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดู วันนี้เรามาดู skill กันก่อนนะครับสำหรับข้างนอกเนี่ยผมจะเล่นแบบถึกๆหน่อย เน้นเอาไปแปะเกราะแตกแล้วก็บล็อก passive แล้วให้ตัวอื่นช่วยเก็บนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว stat แค่เนี้ยก็แรงแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ skill แรก Mega Smash ครับผมก็เป็นการโจมตีนะครับผม ศัตรูพร้อมกับสร้างความเสียหายต่อเนื่องหรือว่าทำให้ศัตรูติดพิษโอกาสติด 50% ครับ แล้วก็ถ้าอัพ skill เต็มเนี่ยจะกลายเป็นติดพิษประมาณ 75% เลยทีเดียว แล้วก็พิษจะอยู่ 2 turn แล้วก็ยิงแรงขึ้นด้วย ความแรงของ skill แรกจะขึ้นอยู่กับค่า speed นะครับผมความไวของตัวมันนั่นเอง ยิ่งเร็วยิ่งแรง ส่วน skill 2ครับ Triple Cut โจมตีศัตรู 3 ครั้ง แต่ละครั้งมีโอกาส 50% ที่จะทำให้ศัตรูติดเกราะแตกเป็นเวลา 2 turn ครับผม ซึ่งถ้าอัพเต็มแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นเกราะแตกฮิตละ 70% เลย cooldown อยู่ที่ 3 turn เท่านั้นนะครับ และ skill passive ครับเป็น skill ทีเด็ดเลย Ancient Power ลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลัง 30% ก็คือถ้าศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไม่มี buff เสีย มันก็จะยิงเราเบาลงนะฮะคือถ้าไม่มี buff แดงบนหัวมันจะยิงเราเบาลง 30% เลยนะอ่ะแล้วก็เพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ลดพลังขึ้น 30% ก็คือถ้าศัตรูมี buff เสียก็คือ buff แดงอยู่บนหัวเนี่ยมันจะโดน อีฟิตไฟเนี่ยยิงแรงขึ้นอีก 30% ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมี Passive Skill คือทำให้ศัตรูติดเหม่อลอยหรือว่าOblivion นะครับบนหัวเป็นเวลา 2 turn ด้วย แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์อัตโนมัติเป็น Passive Skill ติดตัว Lead Skill จะเป็นเพิ่มความต้านทานนะครับหรือเพิ่ม res 41% อันนี้เมื่อปลุกพลังแล้วนะครับ Awake แล้วจะได้ความแม่นยำเพิ่มมาอีก 25% จริงๆแล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้ค่าความแม่นยำด้วยนะสำหรับ rune นะเซตที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น Extra Turn กับ Counter นั่นเอง เขาตีมาอาจจะโดนสวนไปพร้อมกับแปะพิษไว้นะฮะแล้วก็แปะเป็นไอ้เหม่อลอยไปด้วยแล้วก็ลืมบอกไปว่าไอ้ skill เหม่อลอยจะใช้ไม่ได้ผลกับบอสนะครับผมเอาไปบล็อกบอสไม่ได้โอเคนี่คือ skill คร่าวๆ rune ก็จะเป็น Extra Turn กับ Counter นะก็เน้น speed HP HP ก็ได้หรือว่าตรงนี้จะใส่เป็น crit dam ก็ได้ถ้าเรามีออฟรองที่เป็น crit rate เยอะๆนะครับผมการใช้งานครับน้องสามารถเอาไปเล่นได้ทั้งใน RTA ใน Guild War แล้วก็ไต่หอ ไต่หอนี่คือเอาไปบล็อก passive ในบางชั้นนะครับที่สำคัญสำคัญยิ่งการมาของหอ Hell เนี่ยมันก็เอาไปใช้ได้ด้วยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไปใช้ในห้องที่มันมี Phoenix 2ตัวแล้วก็มีเต่าแสงเอาไปบล็อกก็ช่วยทำให้ผ่านได้นะครับผมมาสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราไป test ใน Guild War ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนละกันว่าเอาไปใช้งานยังไงนะก็วิธีการเอาไปใช้งานเนี่ยพยายามดูบ้านที่มันเป็น Passive Skill เยอะๆน้องจะช่วยได้นะจริงๆบ้านเนี่ยเป็นบ้านถนัดผมเลยที่จะใช้ e f i t ไฟนะครับผมเพราะว่ามีทั้งโอดินที่มี passive เก็บสะสมความรู้แล้วก็มีฟินิกซ์นะฮะน้องจะได้เปรียบมากเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยฮะเน้นไปโอ้โหนึกว่าเปลี่ยนเป้ามายิงนี่ฮะเดี๋ยวเราจะลองบล็อก passive แล้วลองฆ่าไปที่โอดินก่อนนะครับผมนี่ EX ด้วยตอนนี้ติด debuff 2อันแล้วแล้วก็ทำให้ท่าแรกเราจะแรงขึ้นนะครับผมเราจะลองยิงไปด้วย Attack 600 ไม่มีคีได้ 10,000เกาะสลายหายไปแล้วนี้ก็ฮิวก่อนนะมาเขาให้โอ้โหด้วย lead res นะครับผมทำให้อาร์คลมผู้ที่เป็น res 100เกาะแตกแล้วก็โดนฟินิกซ์ฆ่าแล้วมันก็ยังยิงไม่หยุด แล้วฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้ แล้วผมจะฆ่ามันยังไงครับเนี่ยเพื่อนๆ โอ้โห EX จนหลุดอีกต่างหาก แย่แล้ว <laughs> หยาบคายมาก โอ้โห <laughs> ทำไมดวงเราดี happy happy อะไรขนาดนี้เนี่ย ดวงจะดีไปไหนเพื่อน เอียงหน่อยเพื่อน อีฟิดไฟก่อนตาย ทำหน้าที่ให้ดี เอื้อ โอ้โหน้อง <laughs> เรียบร้อยฮะ น้องไม่รอดแล้ว เป็นบ้านถนัดผมเลย ก็นั่นแหละครับ <laughs> ท่านผู้ชม คราวนี้ก็กลับมาสู่ในโซนของ RTA กันบ้างนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้โดนไปหนักหน่วงเหลือเกิน อาร์คลมเลสร้อยบวกกับลีดเลสก็ไม่ช่วยอะไรครับ โดนเกาะแตกจากด้านน้ำ ก็ปลิวอย่างที่เห็นครับ พลิกกลับมาไม่ได้ มาสำหรับ Tesarion ใน RTA นะครับผมใส่ rune เซตเดียวกับข้างนอกเลย ก็คือ Extra Turn กับ Counter นี่นะ แต่ว่าเน้น stat ก็คือเน้นจัด rune ให้มันค่อนข้างสุดหน่อยหนึ่ง ก็จะมีทั้งเลือดทั้ง def 500 กว่า แล้วก็ Attack Speed crit rate crit dam อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ Artifact ที่ใส่เนี่ย ก็เหมือนแค่อยากจะเสริมอะไรก็เสริมไป ถ้าแบบ HP น้อยก็เสริม HP Attack น้อยก็เสริม Attack ครับ ประมาณนี้นะ ก็จริงๆแล้วตัวมันอ่ะจะค่อนข้างถึกอยู่แล้วด้วย Passive Skill ของมัน ถ้าเราเจอกับศัตรูที่แบบเข้ามาถึงไม่มี debuff บนหัวเนี่ย น้องก็จะสามารถทนทายาทได้ไม่แพ้ลิงลมเลย ลิงลมนี่แบบอยู่ที่ 35% ใช่ป่ะ ใช่ครับผม ลิงลม 35% อีฟิตไฟนี่ 30% เลยนะ แต่ว่าถ้าศัตรูมี buff แดงขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะโดนแรง ไม่ได้โดนแรงขึ้นก็จะโดนกลับมาเป็นปกตินะครับผมด้วยความเป็น Passive Skill มาสำหรับการใช้งานครับผมก็มีตัวอย่าง หลังจากที่ผมได้ลองปรับ rune เนี่ย ผมก็ไปลองเล่นมา อยู่ไม่กี่แมตช์นะ มันจะมีแมตช์นี้ แมตช์นี้ผมจะพลิกขึ้นมาตอนที่ผมเจอวาลไฟดูอิดแล้วก็ แพนด้าผมเห็น 3 ตัวนี้ปุ๊บ โอ้ยพวกนี้ passive เยอะแน่นอน ก็เลยหยิบอีฟิตไฟมาตัวสุดท้าย ซึ่งก็ทำให้เขาแบนอีฟิตไฟผมนะครับผม เนี่ย ก็เล่นทีมแพนด้าไป เขาก็แบนอีฟิตไฟ ก็เลยไม่มีอะไรมากฮะสำหรับเกมนี้ เป็นเหมือนบังคับแบน ส่วนเกมนี้ฮะ จริงๆแล้วที่หยิบ อีฟิตไฟมาก็เพราะว่าเสือลมนั่นเอง ตอนแรกผมเห็นเขา pick มาอย่างเงี้ย ผมกะจะแบนแพนด้า นะ คิดไปคิดมาก็เลยเปลี่ยนแผน นิดหน่อย เนี่ยเราหยิบ First Pick จินลมมา แล้วเขาก็หยิบมาเป็นพวก ปีกนะ คิดไปคิดมาก็เอาตัวรี skill ออกดีกว่า เผื่อฟุกให้อาร์คแสงคอยลบ buff แล้วก็ให้ น้องคอยแปะ skill ไปได้นะครับ แปะเหม่อลอยแล้วฆ่าเสือลมไป เนี่ยครับโดนก่อน อันนี้โชคดีที่วูฟเราได้การกันคลิแล้วก็เขา ไม่ติดเกราะแตกเลย นี่ฮะ ความแรง เกราะแตกตั้งแต่ฮิตแรก แล้วก็ได้ฮิต2ฮิต3ไปอีก 4,000 กว่า โดนไปไม่ติด stun นี่ฮะ รอบนี้เหมือนจะดวงดี ก็ดีเลยพอมิสไป หยุดแพนด้าไว้ก่อนนะ ได้เวลาเชือดเสือ ปึ๊บ เหม่อลอยไปฮะ นี่พอมี buff 2อันปุ๊บโอ้ได้ 7,000 ถือว่าแรง แล้วก็ติดเหม่อลอยแล้วเสือจะไม่ลงจาก ก็คือตัวไอสวรรณาจะไม่ลงจากหลังเสือ มันก็จะหายไปพร้อมกันเลยนะครับ เป็นการบล็อก passive แล้วก็อีกเกมนึงครับ เกมสุดท้าย บังเอิญเจอ first pick อะไรนะ pick 2 pick 3 มาเป็นแบบ อย่างนี้ทั้งคู่เลย ผมก็เลยต้องหยิบฮะ มาเป็น combo ในกำยานเลย แล้วผมจำได้ว่าไอ้ combo แพนด้าเนี่ยมันแพ้ CC ก็เลยหยิบ พวกแก๊ง CC มานะครับ มีรี skill ไว้ทั้ง2ตัว ผมแบนม้าน้ำออกไปเพื่อที่จะการันตีว่า พินมันแบบแค่มี immune แค่แป๊บเดียวเรายังสามารถแบบบล็อก passive ได้อยู่นะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ โดน stun ไป3 แต่ก็ยังรีแพนด้ากลับมา พินลมโดนจินรีไปแล้วนะ ไอ้พินไฟโดนรีไปอยู่ แต่ว่ามันใกล้จะ skill มาแล้วแหละ โดนสวนไป นี่ขนาดแกนซิ่งเขายังตีมาเป็น 15,000 เอา Mega Smash เข้าไปโห 19,000 ไปไง DK มืดเสียชีวิตไปแล้วฮะ ทำการ glancing เอาไว้ เกาะแตกไม่ติด โอ้โห หลับอีกฮะ สแมัชไป 7,000 เน้นไปหน่อย คราวนี้มีบัฟแดงด้วย แรงขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วมันค่อนข้างถึกด้วยนะ ไม่ตาย ครับผม จังหวะนี้ก็ยื้อกันไปยื้อกันมา โชคดีที่อันนี้ลดเกรดทัน ไม่งั้นวูฟผมไปนรกแน่ เขาเรียกว่าวูฟโกงความตายขึ้นมานะ แล้วเราก็บล็อก passive arc แสงได้ พอบล็อกได้ก็ยิงปิวไปเลยฮะ แต่ก็เหลือ2ตัวน่าจะไม่เป็นปัญหานะครับผม เรามีรี skill 2ตัวด้วยก็รีไปรีมาแล้วก็ รีไปเรื่อยๆนะ เอาอีฟิตเนี่ยซี buff ปุ๊บยิงไป 28,000 แบบไม่มี buff ดาบนะ เพราะว่าเรามี buff speed ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอีฟิตไฟเนี่ย ไปกับวูฟแสงไอ้วูฟน้ำเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้าง work เลยนะ combo ด้วยกันค่อนข้างดีเลยทีเดียว เรียบร้อยฮะ จุ่มจุ่มจุ่ม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Tesarion นะครับ หรือว่า อีฟิตไฟ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้เล่นใน RTA ได้ดีนะครับผม เอาไว้พลิกแก้ทางพวกที่แบบมี Passive Skill อย่างเช่นพวก DK แสง Arc แสง DK มืด อะไรเงี้ย พวกเสือก็พอแก้ได้ครับ แล้ว combo ที่น่าสนใจก็คือพวก วูฟน้ำเอามาช่วยเร่ง speed เป็นการเพิ่ม damage ได้ด้วย แล้วก็มี heal นะครับผม และตัวมันเองเนี่ยก็ค่อนข้างถึก เพราะฉะนั้นบิวอาจจะแบบให้เลือดแบบเยอะๆหน่อยก็ได้ สักเกือบ 20,000 def สัก 500-600 อะไรเงี้ย ก็จะทำให้มันถึก แล้วด้วย passive skill ของมันเนี่ย ถ้ามี debuff มันทำให้มันยิงแรง เราทำ attack ไว้ไม่ต้องเยอะ มันก็แรงแล้วนะฮะ อย่างที่เห็นเลย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Tesarion ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่มีปัญหามีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย แล้วก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน ตอนนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
'Cause always war is my fate. Now I'm walking into history.